จกจกอันนี้
<laughs> กลับมา
ไม่ต้องไปพี่กลับบ้านแล้วพี่อยากกลับบ้านแล้วทำไม
กลับมาอีกแล้ว <laughs>
ไม่ไปเลย พี่อยากกลับบ้านแล้ว
มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยายออกไปเด้อเอามาได้เด้อ เออเออ อืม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  อืมลูกสิฟังความบ่ ยังยัง ยังบ่แล้ว ยังบ่จบ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
ไม่ยืน
เอาละเอาละ
พี่เฟิร์น
โอ้ยอยากกินแห้งส่งมาเร็วๆพ่อ ขอบคุณวิตามินซีจาก คุณแม่หนึ่งสุดาพรนะคะคุณแม่นิสารัตน์นะคะ แล้วก็อ่าแม่ยังอีกก่อเหรอ แม่หนึ่งอีก อีกคนนึงไหม
ไม่ยังก่อน
แม่แม่ที่ส่งวิตามินซีมาให้นี่
ไม่ตัวชาบอกโอ้ไม่ยังก่อน นี่ที่อยู่ไหน นี่สารัต
ค่ะ มักแห้งเลยค่ะสรุปแล้วมิ่งก็มักทุกอย่างล่ะค่ะ
ไปไหน หมดแล้วแม่เรียกแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
เออ แม่ว่า
แม่อื่นแล้ว แม่ไปหาพี่แพรไป
บ่ต้องไปเลย ไปเล่นไกล
ดูดูดู
ถ้าได้ไปเราไปเล่นไกลอืม
บอกแม่ไม่เป็นไรหรอกแม่ ผมวิ่งเล่นแถวนี้เฉย ผมวิ่งเล่นแถวนี้ครับแม่ไม่เป็นไร
จริงๆก็ไม่กล้าไปไหนไกลหรอก อันแม่เพิ่นข้างซื่อๆเพิ่นก็ แล่นหางสี่กลับมาแล้ว
ไม่อยากให้ลูกไปเหรอ ไม่อีกแล้ว ไม่อีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วติ เออเอา
มาต้องไปเลย
อืม
อืม
หือแม่นหยัง
จก จกจกอันนี้
<laughs> กลับมา
ไม่ต้องไปพี่กลับบ้านแล้วพี่อยากกลับบ้านแล้วทำไม
กลับมาอีกแล้ว <laughs>
ไม่ไปเลย พี่อยากกลับบ้านแล้ว
มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยายออกไปเด้อเอามาได้เด้อ เออเออ พี่บัว เดินกลับทางเก่า
ไปพี่กลับบ้าน
เบิ่งไอ้เต้าของเราทีนี้เออเออ <laughs> อย่าเอิ้นมากายแล่นน้ำอาลาดเด้นั่น
ไม่เป็นไรโซ่ลงแล้วไม่เป็นไร ไม่วิ่งหรอก
เออ เออ เอาไข่แน่อยู่ โซลุดไข่แน่อยู่ เฮ้ยหลบก่อนเด้อข่อยน้ำต้ม น้ำต้มน้ำต้ม
โบราณก็ได้เดี๋ยวหลังโบราณนี่มัน เครียดเครียด เครียด
อู้แม่กับพ่อแม่จักแม่นยัง
แม่ก็อยากลูกไปดีกว่าเพื่อแบบว่า
เออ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 
กินมันแห้งไง เป็นไรหางดี หางดีเป็นไร ฮะ
เออเอา
หางดีเป็นไร
อย่าไปอย่าไป
ลูกไว้ไม่อยากให้ไปเนี่ย ไม่อยากให้ลูกไปเล่นไหมมึงมึงในทางเนี่ยมึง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 มัน
อืม อืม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  อืมลูกสิฟังความบ่ เออบ่ไปดอกแม่ลาบ่ไปดอกครับ ไปไกลบ่ได้ดอก
ขอไม่ขอ เอาวะ นี่มา
เออ พอแล้ว ต้องเฮ็ดวิธีนี้ค่ะ
ลงมามาเร็ว
เออไปไปลูกไปไป
นี่มา มานี่มา
นั่นนั่น
นี่มามาอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้
เชี่ย มา
เออรอไปรอไป
ไม่ไป
นั่น
แม่
ดูดูแม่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  มิ่ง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 
ไป ไปเร็ว
เออ
เชี่ยยังอีกคนนี่
น้อย
มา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 หนูมามา
เอาไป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 เอิ้นมิ่งไปเอิ้นมิ่งไปยันลูกไปทางอื่น
เอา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 
เออเออเออไปไปเออล่อล่อไปล่อไป
นี่มานี่เร็ว นี่เร็ว นี่เร็วนี่เร็วมามามา
มิ่ง พุ่นแม่
นี่ไม่มา
แม่เพิ่นก็แหงแต่อัน
นี่
นี่อยู่ นั่นนั่น เอาเอา
มามามา
เอาเร็ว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 
เร็วเร็ว มาเร็วมามามานี่มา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  ไม่มาอ่ะ
<laughs> จะได้สิไปสู่แห้งสร้างได้เนาะเอา
ไอ้อ่ะ นี่นะ
โอ้ย
มามา
แต่ข่อยยืนถือกล้องถ่ายซื่อๆข่อยก็เมื่อย
มานี่ ไม่ไหนหรอไม่ไป
นั่นนั่น ถอยกลับเลยเจ้าเห็นแม่เจ้านี่บ่นี่ เจ้าเบิ่งอาการแม่เจ้าดูนี่
โอ้ย
นะ เออ
โอ้ เอายังไงนี่ โอ้
อากาศมันเย็น สร้างกันเลยห่าว
เอามามา นี่ไม่มา
มามิ่งมิ่งมิ่ง
มาถือของอะไรนี่มันต้องถือ อันตราย
แต่แต่คนก็หูหน้าก็บ่หูใจเนาะ
ไม่รู้ ไม่ยังไงดีมันนี่
เออ
ฟัดกับเฟียดดีดีวะ เม่นสิมาบ่
ประจำเดือน <laughs> ประจำเดือนจะมาติ
สงสัยเม่นสิมา
เออ
แม่น
เอาลอมิ่งไปผูกก่อนเร็วๆ นั่นไปอีกแล้ว
โอ้
มันสิโซลุดนั่นนะ
เอาไปไปไป
มันสิย่านโซขาดนะ เอ๊ะ คนคน เม่งเม่ง
ถอยถอย
เบิ่งอาการ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะ
ตั้งเล่น อันนี้มันลอยเนาะ
เออ
เว้ยเฟียดเลยไป
เออ เพิ่นเป็นอีหยัง เออ
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น คุณ แม่กับพ่อแม่ ไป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  เออเออเอาให้เอาให้
เอา เย็น
เอาลอมิ่งไปปะเนี่ย
มามามา เร็วมามานี่ เร็วมามาเร็ว เอา
โอ้ย จักอีหยัง
ไป มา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  เร็ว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 
มัดบังไดก็มัดก่อนเลย เดี๋ยวเอาแนวไปสงบสติอารมณ์มิ่งก่อนค่ะ แล้วแล้วเหตุการณ์ก็ สงบลงนะคะ <laughs> เหตุการณ์ปกติแล้ว อ๋อจักว่าห่าวจักว่าคึกอีหยังจักว่าเป็นแนวใดแม่เพิ่นนี่ฮะ
แปลกไหม
เออ
แปลกหลายครั้งนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยใส่ใส่ โอ้ คิดว่า เขาคือสิยัน เขากินแห้งๆ
ช้างช้างตกมัน อืม
อยู่ใกล้ๆหรอคิดว่า
อันตราย นางก็สิห่วงลูกบ่อยากให้ลูกไปเล่นไกลจั่งซี้แหมค่ะ
แม่นครับ ใช่
โอเค
ก็ขออนุญาต มีไลค์ที่นี่คุณแม่ครับผมก็ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคร
สัถานการณ์ปกติแล้วเหตุการณ์สงบ
บ สงบแล้ว
สงบแล้วค่ะ
โคตรจะเอา <laughs> เหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิกเลยครับผมแล้ว
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะคะ
อุ้ยอันนี้ข้าวโพด
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ